ว้ายฮ้อนฮ้อนจ้ะฮ้อนฮ้อนฮ้อนเฮ็ดแนวกินแล้วก็จะแล้วจ้า มาเด้อกินข้าวนำยายจ้าข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆจ้า มาค่ะมา จัดเวทีก่อน กินขนมก่อน จ้า ขนม2 เม็ด จ้ะมา น่ากินใส่ถ้วยเบิดได้อจ้ะเด้อมื้อนี้ ผัดคะน้าจ้า ตำถั่ว ไข่ตัวไข่ห่างๆไข่โตไข่เข่าจ้ะปนกัน มาค่ะมา ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะอายห่วยๆเลยค่ะ โอ้ฮ้อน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  ยายจะเอาไข่มาไว้ทางนี้ เพราะว่ายายจะว่างเขาน้ำจ้ะ เฮ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลาย ตำบักถั่ว แซ่บๆปลาแดกนัวๆกินง่ายๆจ้ะช่วงนี้ ตลาดเมืองหนองคายปิดเบิด ยายสวัสดี FC ยังไข่โตเด้อจ้ะเด้อ สวัสดี FC สุขุสุขคนนะคะเด้อมากินข้าวนำยายติ๋วจ้า สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่กำลังจะมาเป็น FC จ้ะ ตำถั่วตำถั่ว แซ่บๆจ้ะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนัวๆ ยายติ๋วมักตำถั่วตำแตง ไข่กับฮ้อนๆจ้ะ
น้องพาวมานี่ลูก เอาภาษาไทยกับคณิตมาทำก่อนภาษาอังกฤษไว้ทำทีหลังก็ได้ค่ะ ถ้าภาษาอังกฤษน้องพาวไม่เข้าใจก็เอาไว้ทำทีหลังก่อนเอาทำที่อันมันง่ายๆก่อน
บ่มีผักกินเด้อค่ะเด้อ ตลาดบ่เปิด พี่น้องกินบักถั่วนี่แหละ แทน ผัก แว่นตาหักอีกละรุ่นฮาร์ดเด้อจ้ะ ตลาดท่าเสด็จก็บ่เปิด ถนนคนเดินยังปิดเกือบ2 เดือนละ บักทั่วนี่ บ้านหน้าเพิ่นปลูก แล้วจะไปขอเพิ่นมา4-5 ฝัก มาตำ บอกมาเอาโลดเอาโลดว่าซั่น หน้าคนที่จับฉลากอะหน้าสะใภ้ ไปเห็นบักไอ้เขือเลนเพิ่นหน่วยหนึ่งก็เลยเด็ดมานำ ค่อยโต รับไปได้แม่ให้คลิปอยู่สนุก
เอ้า ไม่สามารถโทรได้ คืออะไร เอ้า
ไปเด้อบัวไหลเด้อ
โทรศัพท์เปิดเป็น ลูก ใช้งานส่วนบุคคลบางนั้น
แบบ ไม่หวานเลยปะ
จ้าแม่หวาน แม่ทำคลิปอยู่จ้าแม่บอกเดี๋ยวแม่โทรกลับ จ้าแม่ทำคลิปอยู่เดี๋ยวแม่โทรกลับจ้า จ้าจ้าจ้า
ไข่โตเป็นอย่างยายติ๋วคือไม่กินเทื่อละ3-4หน่วย ลูกสาวเพิ่นซื้อเป็นแผงมาไว้ให้แล้วค่ะยายติ๋วแช่เย็นไว้ ให้เป็นถุงไว้ถุงละ3หน่วย4หน่วย บัดเฮานึ่งข้าวเสร็จก็เอามาใส่ก้นหม้อนึ่งจ้ะ แต่ว่าเป็นไข่สุกนะคะ ไข่ที่เพิ่นนึ่งขายมาแล้วซื้อมาเป็นแผงจ้ะ 30ลูก
เอาโต๊ะมานี่ลูกมาเอาโต๊ะมานี่ป้าจะสอน
อันนี้น้ำมันไม่ได้เขียนชื่อเดี๋ยว
เขียนชื่อแล้วก็เขียนวันที่ข้างบนด้วยนะลูก
ก็เลยไม่กินจ้ะ
ไหนวันที่
วันที่หนูเขียนไหมคะทำไมหนูไม่เขียนคะข้างบนนะคะ
จะไม่หาบ่มีไข่เป็ด
วันนี้วันที่2ค่ะวันจันทร์วันที่2สิงหาคม
น้ำนวยก็เป็นไข่เขา
หมายถึงอันที่ทำ อันนี้
ไข่โต
เออถ้ามันทำนานแล้วก็ไม่เป็นไรลูกเอามาทำอันใหม่ให้มันเสร็จไปเร็วๆ เอาโต๊ะมา ระวังโทรศัพท์ตกแตกอีกนะ เอาขนาด ยังบอกว่าท่านได้ขาดความเลยลูกเอ้ย เจ้าเนี่ยเฮ็ดตกลายก็ปล่อยอีกนะ
ไข่เขา
เอามานี่เอาโทรศัพท์มาก่อนมา
แซ่บ
ดีนะไม่มีรอยอะไร
เอาโทรศัพท์มาก่อนได้ไหมลูก ยกโต๊ะมา เอาหนังสือมากองไว้นี่ก่อนแล้วก็ยกโต๊ะเปล่าๆมาลูก เอาหนังสือมาวางไว้ตรงโต๊ะเปล่า
มันจะยาว ยายติ๋วจะกินต่ออยู่ยายติ๋วขอจบคลิปนะคะเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย
มา ยกโต๊ะมา